ดูดวงชาวราศีพฤษภ พ้นวันที่ สิบเอ็ด กันยา ตัดขาดทั้งอำเภอ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตัดขาดก็คือตัดขาดคนไม่ดีนะครับคนดีเรายังคบ คนไม่ดีเราเลิกคบนะครับเลิกคบทั้งอำเภอ ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้กำลังจะมีเรื่องราวต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันถือว่าตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งต่างๆสำคัญนะผมต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ในเมื่อมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเหมือนกับใครบางคนมาหักหลัง ท่านยังจะคบอยู่อีกเหรอครับ จะเอาจริงๆเหรอ จะคบกับคนอย่างนี้เหรอครับดูถูกเหยียดหยามเหยียดย่ำต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง คบไม่ได้ สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Hyperpen บังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้นะผมต้องปกปิดซ่อนเร้น ครับตัดขาดกับใครบางคนไม่ใช่ต้องประกาศให้โลกรู้นะว่าฉันเลิกคบกับเธอแล้ว ฉันไม่คบกับคุณแล้ว อย่างนั้นไม่ใช่นะแล้วตัดขาดก็คือปกปิดซ่อนเร้นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็น หลีกหนีค่อยๆหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนี่คือการตัดขาด เพราะฉะนั้นตัดขาดกับคนไม่ดีถือว่าเป็นเรื่องดีครับ นะท่านจะได้รับความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะครับผมการที่ท่านคบกับคนดีนะคบคนพาลพาไปพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูคนไหนเป็นบัณฑิตบัณฑิตเสแสร้งก็ไม่เอานะก็ต้องดูให้ดีคนไหนมาดีมาร้าย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวัง นับ The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเหรียญใหญ่ Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาสองถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นการได้รับเหรียญทองเป็นเรื่องปกติในดวงชะตาของคุณ เพราะว่าคุณได้รับตำแหน่งที่ดี แต่ในเมื่อท่านเจอคนไม่ดีได้รับพลังลบ ดวงชะตาของคุณก็จะไม่ดีไปด้วย แล้วท่านจะเอาอย่างนั้นจริงๆหรอ แล้วผมคบคนดีพลังดีเข้ามา คบคนร้ายพลังร้ายเข้ามา พาไปติดคุกติดตาราง อย่างนั้นท่านเอาอย่างนั้นหรอ แล้วผมลื่นเริงสุขสันต์ทันสานะผมดวงชะตานี้ตัดขาดคนไม่ดีออกไปครับผมและดีจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดามีเกณฑ์การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับผม คนดีเขาก็แย่งกัน ครับผมผมเผลอคนไม่ดีเขาไม่แย่งด้วยซ้ำไม่เอาเขาไม่อยากแย่ง เพราะฉะนั้นคนดีเขาแย่งกันเขานั่นก็ต้องดูให้เป็นคนไหนมาดีมาร้าย ตัดขาดทั้งอำเภอเลิกคบให้หมดคนไม่ดี ครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน การส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระบวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาชาวราศีพฤษภจะเกิดอะไรบ้าง
นี่คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะได้ใช้ความอดทน และความภาคเพียรในการจัดการเรื่องต่างๆ รอบตัว ชีวิตในเดือนนี้อาจไม่ได้ง่ายดายเสมอไป แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง หากคุณตั้งใจทำงานและวางแผนอย่างรอบคอบ เดือนนี้จะช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืน ด้านการงานสำหรับเรื่องการงาน เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบว่าตัวเองต้องรับผิดชอบงานที่ซับซ้อนหรือมีรายละเอียดมาก งานบางอย่างอาจเป็นงานที่คุณเคยทำมาก่อน แต่ความยากอยู่ที่การจัดการเวลาและการประสานงานกับคนอื่น การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานหรือทีมอาจไม่ราบรื่นเสมอไป เพราะแต่ละคนมีวิธีคิดและแนวทางในการทำงานที่แตกต่างกัน คุณอาจต้องใช้ความใจเย็นและทักษะการสื่อสารอย่างละเอียดในการประสานงาน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านบริหารโครงการ เดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับหลายฝ่าย ทั้งฝ่ายการตลาด ฝ่ายบัญชี และฝ่ายลูกค้า ซึ่งแต่ละฝ่ายมีความคาดหวังต่างกัน คุณอาจต้องใช้เวลามากขึ้นในการประชุมและปรับความเข้าใจ แต่ในทางกลับกัน การที่คุณสามารถจัดการให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น จะช่วยเพิ่มเครดิตและความน่าเชื่อถือให้กับคุณอย่างมาก สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุน หรือข้อตกลงทางธุรกิจ หากคุณกำลังพิจารณาลงทุนในโครงการใหม่ ควรทำการวิเคราะห์ข้อมูล และประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เพราะแม้ว่าจะมีโอกาสสร้างรายได้สูง แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดได้เช่นกัน การพูดคุยปรึกษากับผู้มีประสบการณ์ หรือผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวม และลดความเสี่ยงได้ แม้เรื่องงานอาจมีความท้าทาย แต่เดือนนี้ยังถือเป็นช่วงที่เหมาะกับการพัฒนาทักษะ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หากคุณสามารถใช้เวลาในการฝึกฝนหรือเพิ่มความรู้ด้านที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายงานได้อย่างมั่นคง อีกทั้งยังเป็นโอกาสให้คุณสร้างความประทับใจต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ด้านงานเงินของชาวราศีพฤษภเดือนนี้ค่อนข้างสลับซับซ้อน มีทั้งรายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด การวางแผนการเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญ หากคุณมีงบประมาณที่ชัดเจน และจัดสรรรายจ่ายอย่างรอบคอบ คุณจะสามารถรักษาสมดุลทางการเงินได้ดี ยกตัวอย่างเช่น หากคุณได้รับเงินโบนัส หรือรายได้พิเศษเดือนนี้ คุณอาจมีความคิดอยากใช้เงินในเรื่องฟุ่มเฟือย แต่การเก็บออมบางส่วนเพื่อลงทุน หรือสำรองไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณไม่ตกอยู่ในภาวะกังวลทางการเงิน การบริหารเงินให้เหมาะสม ยังช่วยให้คุณสามารถใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว โดยไม่กระทบต่อความมั่นคงทางการเงิน นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนสถานะทางการเงิน และปรับเปลี่ยนแนวทาง หากคุณมีหนี้สินหรือภาระผูกพันทางการเงิน การจัดลำดับความสำคัญ และวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ จะช่วยลดความเครียด และเพิ่มความมั่นใจในเรื่องเงิน การตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุน หรือการซื้อของมีมูลค่าสูง ควรทำอย่างรอบคอบและอย่ารีบร้อน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องตรวจสอบสภาพคล่อง และการจัดการรายรับรายจ่าย หากคุณสามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินอย่างละเอียด และวางแผนสำหรับการลงทุน หรือการขยายกิจการอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณเพิ่มกำไรและลดความเสี่ยงได้ ด้านความรัก เรื่องความรักของชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะมีทั้งความอบอุ่นและความท้าทาย สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณอาจมีโอกาสพบเจอคนใหม่ผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือเพื่อนสนิทที่แนะนำให้รู้จัก คนที่เข้ามาอาจมีนิสัยตรงข้ามกับคุณบ้าง แต่ความต่างเหล่านี้สามารถสร้างเสน่ห์และความน่าสนใจ หากคุณเปิดใจและค่อยๆทำความรู้จัก จะช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น หากคุณพบใครสักคนในงานสังสรรค์ หรือกิจกรรมกลุ่ม คุณอาจรู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกเห็น แต่การพัฒนาความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาและความอดทน เดือนนี้เหมาะกับการใช้เวลาพูดคุย ทำความเข้าใจและสร้างความเชื่อใจ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจต้องมีการปรับตัวและสื่อสารอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบจากเรื่องเล็กๆ ที่อาจกลายเป็นความเข้าใจผิดได้ หากคุณสามารถใช้เหตุผลและเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากเกิดปัญหาเรื่องการใช้เวลาหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คุณอาจรู้สึกหงุดหงิด แต่การตั้งใจฟังและแสดงความเข้าใจ จะช่วยให้คู่ของคุณรู้สึกได้รับการใส่ใจและเข้าใจ เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน เช่นการวางแผนไปเที่ยวสั้นๆ หรือทำกิจกรรมที่สนุกสนาน จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์และสร้างความอบอุ่น สรุปภาพรวมโดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภต้องใช้ความอดทน ความรอบคอบ และความละเอียดในการจัดการเรื่องต่างๆ รอบตัว เรื่องงานอาจมีความท้าทาย แต่หากคนสามารถใช้ความมุ่งมั่น และทักษะการวางแผนได้ดี จะช่วยคุณสร้างความก้าวหน้า และเพิ่มเครดิตในสายงานได้อย่างมั่นคง ด้านการเงินต้องใส่ใจเรื่องการวางแผน และการบริหารค่าใช้จ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียด และรักษาความมั่นคงทางการเงิน ส่วนเรื่องความรักนั้นจะมีทั้งความอบอุ่น และความท้าทาย คนโสดมีโอกาสพบคนใหม่หากเปิดใจและสร้างความเข้าใจ ส่วนผู้ที่มีคู่ควรสื่อสารอย่างชัดเจน และใส่ใจคู่ของตัวเอง จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและมั่นคง เดือนนี้จึงถือเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภต้องตั้งใจ และใช้ความรอบคอบในทุกด้าน แต่ให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายได้สำเร็จ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ซึ่งจะช่วยทั้งความมั่นใจและความสุขในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง
ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ จะต้องเตรียมตัวรับมือกับพลังงานชีวิตที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนเป้าหมาย วางแผนอย่างรอบคอบ และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์รอบตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วน ด้านการงานสำหรับเรื่องการงานเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภจะพบว่าความท้าทายและโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ หรือถูกเสนอให้เข้าร่วมโครงการที่คุณไม่เคยทำมาก่อน การตัดสินใจจึงต้องใช้ความรอบคอบ เพราะหากใจร้อนหรือรีบร้อน คุณอาจพลาดรายละเอียดสำคัญไป แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณมองว่าเป็นโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพ ความพยายามของคุณจะถูกสังเกตและชื่นชมจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศ เดือนนี้คุณอาจถูกมอบหมายให้ดูแลโครงการขนาดกลางถึงใหญ่ ซึ่งในช่วงแรกอาจรู้สึกกดดัน เพราะต้องประสานงานหลายฝ่าย แต่หากคุณวางแผนและจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างชัดเจน คุณจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ นอกจากนี้ชาวราศีพฤษภที่ทำงานอิสระหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ถือเป็นโอกาสดีในการปรับโครงสร้างธุรกิจ หรือทดลองไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม แม้จะมีความเสี่ยงบ้างแต่หากคุณศึกษาและวิเคราะห์ตลาดอย่างละเอียด โอกาสประสบความสำเร็จก็มีสูง อย่างไรก็ดีเดือนนี้คุณควรระวังการสื่อสารในที่ทำงานให้รอบคอบ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้ง่าย การเลือกใช้คำพูดอย่างสุภาพและชัดเจน การฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานอย่างตั้งใจ จะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศการทำงานที่ราบรื่น ด้านการเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้มีความผันผวนอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงกับวิกฤต คุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือซ่อมแซมบ้านรถ ถ้าหากคุณวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะสามารถจัดการได้โดยไม่เกิดปัญหาใหญ่ เดือนนี้เหมาะกับการตรวจสอบงบประมาณส่วนตัวอีกครั้ง และตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เงินทุนสำรองเพียงพอ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เดือนนี้คุณอาจถูกดึงดูดให้ซื้อสินค้าราคาแพงหรือของที่ไม่ได้จำเป็น การพิจารณาให้รอบคอบ และตั้งเป้าหมายการเงินอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณไม่ใช้จ่ายเกินตัว นอกจากนี้การลงทุนระยะสั้น เช่น ฝากประจำ หรือการลงทุนในทรัพย์สินที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ อาจเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าการเสี่ยงโชค กับการลงทุนที่ไม่คุ้นเคย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำงานอิสระ เดือนนี้คุณอาจพบว่าแหล่งรายได้ใหม่ๆ เริ่มเข้ามา แต่อาจต้องใช้เวลาในการต่อรองราคา การเจรจาหรือสร้างเครือข่ายให้มั่นคง การคำนวณรายได้รายจ่ายอย่างละเอียด และจัดสรรเงินอย่างมีระบบ จะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคง ด้านความรัก เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และความเข้าใจกันอย่างจริงจัง สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ควรพูดคุยและสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตหรือเป้าหมายร่วมกัน หากคุณละเลยการพูดคุยหรือแสดงความไม่เข้าใจต่อกัน อาจเกิดความขัดแย้งหรือความรู้สึกห่างเหิน ตัวอย่างเช่น คู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน เดือนนี้คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ขาดความสนุกสนาน การใช้เวลาร่วมกันเพื่อทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่น การเดินทางสั้นๆ หรือทำงานอดิเรกด้วยกัน จะช่วยเติมเต็มความรักและสร้างความใกล้ชิดใหม่ๆ หากเกิดความขัดแย้ง ควรใช้วิธีพูดคุยด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ การฟังกันอย่างตั้งใจจะช่วยปัญหาคลี่คลาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสด เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ แต่คุณควรระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป การทำความรู้จักและสังเกตนิสัยใจคอของอีกฝ่ายอย่างรอบคอบก่อนจะเริ่มความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณพบคู่ที่เหมาะสมจริงๆ ตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม งานสัมมนาหรือกิจกรรมสังคมที่คุณสนใจ อาจทำให้คุณพบคนที่มีความคิดหรือไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ยาวนาน เคล็ดลับเสริมสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ หนึ่ง วางแผนล่วงหน้า การจัดลำดับความสำคัญของงาน รายจ่าย และเป้าหมายความรักจะช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น สอง สื่อสารอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือความรัก การพูดคุยด้วยความชัดเจน และตั้งใจฟังจะช่วยลดความขัดแย้ง สาม บริหารเงินอย่างรอบคอบ ตรวจสอบรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและสำรองเงินฉุกเฉินไว้เสมอ สี่ ให้เวลากับตัวเอง การพักผ่อนและทำกิจกรรมที่คุณชอบ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น ห้า มองหาโอกาสใหม่ๆ เดือนนี้มีทั้งความท้าทายและโอกาส หากคุณมองด้วยสายตาที่เปิดกว้าง คุณจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ สรุปแล้วเดือนนี้ชาวราศีพฤษภต้องใช้ทั้งสติและความรอบคอบในการจัดการเรื่องการงานการเงินและความรัก แม้ว่าจะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่หากคุณวางแผนอย่างรอบคอบทำงานด้วยความตั้งใจ และรักษาความสัมพันธ์อย่างเอาใจใส่ คุณจะสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคงและมีความสุข การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์จะช่วยคุณเติบโตทั้งในด้านอาชีพ และความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างมีคุณภาพ
รามาเริ่มเขียนดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะรู้สึกถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และความอดทนที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการตั้งเป้าหมาย และวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ แต่ในขณะเดียวกัน คุณอาจพบว่าตัวเองมีความรู้สึกอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์จากผู้อื่น จึงจำเป็นต้องฝึกการตั้งรับต่อความคิดเห็นและมุมมองของคนรอบข้างอย่างมีสติ เพื่อไม่ให้ความรู้สึกส่วนตัวมาขัดขวางการตัดสินใจที่สำคัญ ในด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะเผชิญกับความท้าทายและโอกาสที่มาพร้อมกัน การทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความละเอียดรอบคอบจะโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจน คุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญ หรือได้โอกาสเลื่อนขั้นเล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาความเป็นมืออาชีพ และการจัดการเวลาที่ดี ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสำนักงาน คุณอาจได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์จัดงานใหญ่สำหรับลูกค้า ที่ต้องคุมทีมหลายฝ่าย และต้องจัดสรรงานให้ถูกเหมาะ การวางแผนล่วงหน้า การสื่อสารกับทีมอย่างชัดเจน และการแบ่งงานให้ถูกคนถูกหน้าที่ จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เหมาะกับการปรับปรุงระบบภายใน หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การลงทุนเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล และปรับกลยุทธ์ จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้ควรระวังการตัดสินใจแบบฉับพลัน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง หรือพนักงานใหม่ หากพบปัญหา อย่าตัดสินใจรีบร้อน ควรใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริง และประเมินผลระยะยาว เพราะความมั่นคง และความรอบคอบ จะนำความสำเร็จมาให้มากกว่าการรีบร้อน ด้านการเงิน เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีแนวโน้มได้รับรายได้ที่เพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การจัดทำงบประมาณ และวางแผนการเงินให้ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณได้รับโบนัสจากงาน เดือนนี้เหมาะกับการจัดสรรเงินเป็นก้อนสำหรับการลงทุนระยะยาว เช่นการออม การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในกองทุนที่มีความมั่นคง แทนที่จะนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่นการซื้อของแบรนด์เนม หรือสิ่งของที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ การวางแผนด้านภาษีและการตรวจสอบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมการเงินได้มากขึ้น หากมีหนี้สินหรือภาระการเงินค้างอยู่ เดือนนี้เหมาะกับการจัดการและจ่ายหนี้ให้เรียบร้อย จะลดความกังวลใจ และทำให้คุณสามารถเริ่มต้นการวางแผนการเงินใหม่ได้อย่างมั่นคง ความรัก ในด้านความรัก เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีแนวโน้มพบความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีคุณภาพ แต่ก็มีความท้าทายในการสื่อสาร และการปรับตัวให้เข้ากับคู่ของคุณ สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณอาจพบคนที่มีบุคลิกนิ่งและมั่นคงเข้ามาในชีวิต ความสัมพันธ์เริ่มต้นจากการทำความรู้จักผ่านเพื่อร่วมงาน หรือกิจกรรมสังคม การค่อยๆทำความเข้าใจ และสร้างความไว้ใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างราบรื่น อย่าเพิ่งตัดสินใจรวดเร็ว ให้เวลาในการสังเกตลักษณะนิสัยและคุณค่าของอีกฝ่าย ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้พบเพื่อนใหม่ในงานสัมมนาหรือคลาสที่คุณสนใจ คนนี้มีแนวคิดและมุมมองใกล้เคียงกับคุณทำให้เกิดการสนทนาและการเชื่อมต่อทางอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณต้องระวังการคาดหวังสูงเกินไป เพราะความสัมพันธ์ทุกอย่างต้องการเวลาในการสร้างความมั่นคง สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจมีความท้าทายเรื่องความเข้าใจและการสื่อสาร คุณและคู่ของคุณอาจมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องการเงินหรือแผนการอนาคต แต่สิ่งสำคัญคือการเปิดใจพูดคุยกันอย่างจริงใจ และฟังกันอย่างตั้งใจ หากคุณสามารถปรับตัวและให้พื้นที่ซึ่งกันและกันได้ ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่ของคุณวางแผนซื้อบ้านหรือเตรียมเงินลงทุนร่วมกัน อาจเกิดความเห็นไม่ตรงกันเรื่องค่าใช้จ่าย หรือการจัดสรรเงิน แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายสามารถนั่งคุยและวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้น และลดความตึงเครียด นอกจากนี้ เดือนนี้ยังเหมาะกับการใช้เวลาเพื่อสร้างความทรงจำร่วมกัน เช่นการออกไปท่องเที่ยวในที่สงบ การทำกิจกรรมที่ทั้งสองฝ่ายชอบ หรือแม้แต่การใช้เวลาที่บ้านร่วมกันอย่างเรียบง่าย การสร้างช่วงเวลาที่มีคุณภาพ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคง บทสรุป โดยรวม เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสและความท้าทายเข้ามาในชีวิตพร้อมกัน การงานมีแนวโน้มเติบโต แต่ต้องใช้ความอดทนและการวางแผน การเงินจะมีรายได้เข้ามา แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายและลงทุนที่เรียง ส่วนความรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็จะมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและลึกซึ้ง หากมีความรอบคอบและเปิดใจฟังกัน เดือนนี้จะผ่านไปได้ด้วยความมั่นคงและความสำเร็จ ชาวราศีพฤษภควรใช้เวลานี้ในการจัดการชีวิตทั้งด้านการงาน การเงินและความรักอย่างสมดุล การตัดสินใจด้วยสติ การสื่อสารอย่างชัดเจน และการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่สำคัญจริงๆ จะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถสร้างความมั่นคง และความสุขให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริง เรามาเริ่มวิเคราะห์ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้กันนะครับ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวและการปรับตัว แม้ว่าบางครั้งคุณอาจรู้สึกว่ามีเรื่องรบกวนใจอยู่รอบด้าน แต่หากมองให้ลึกลงไป จะเห็นว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นล้วนมีประโยชน์ต่อการเติบโตและการเรียนรู้ของคุณเอง ด้านการงาน ในเดือนนี้การงานของชาวราศีพฤษภจะมีความท้าทายเข้ามาอย่างชัดเจน คุณอาจพบว่าต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความละเอียดรอบคอบ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จ หากคุณรู้จักจัดลำดับความสำคัญและสื่อสารกับทีมอย่างชัดเจน การงานจะเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงระบบภายในองค์กร ซึ่งต้องประสานงานกับหลายฝ่าย เดือนนี้จึงเหมาะกับการวางแผนล่วงหน้า ทำงานเป็นขั้นตอน และไม่ละเลยรายละเอียดเล็กน้อย เพราะความรอบคอบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะนำไอเดียใหม่ๆ มาทดลอง การปรับปรุงสินค้า การพัฒนาบริการ หรือการนำเสนอวิธีทำงานใหม่ๆ อาจสร้างผลลัพธ์ที่ดี แม้ว่าช่วงแรกอาจต้องใช้เวลาและความพยายามมาก แต่ความอดทนและความสม่ำเสมอ จะทำให้คุณสร้างรากฐานที่มั่นคงได้ ข้อควรระวังด้านการงานคือ การตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความเร่งรีบ อาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ เดือนนี้ควรใช้เวลาพิจารณาข้อมูลให้รอบด้านก่อนที่จะดำเนินการใด ๆ อีกทั้งการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นโดยไม่ด่วนตัดสิน จะช่วยให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภเดือนนี้มีแนวโน้มค่อนข้างมั่นคง แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในเรื่องของความบันเทิง การซื้อของที่อยากได้แบบฉับพลัน หรือการลงทุนที่ไม่มีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ แม้ว่าจะมีเงินเข้ามาในรูปแบบรายได้เสริมหรือโบนัส แต่หากใช้จ่ายโดยไม่วางแผน อาจทำให้เกิดความเครียดทางการเงินได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานสังสรรค์หรือเห็นสินค้าใหม่ที่น่าสนใจจนอยากซื้อทันที ในเดือนนี้ควรตั้งงบประมาณและวางแผนการใช้เงินล่วงหน้า หากมีการลงทุนควรเลือกสิ่งที่มีข้อมูลชัดเจนและมีความเสี่ยงต่ำ หรืออาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินก่อนตัดสินใจ ด้านรายได้จากงานประจำถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มั่นคง การทำงานอย่างตั้งใจและมีความรับผิดชอบ จะสร้างความไว้วางใจจากเจ้านายหรือผู้ร่วมงาน ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเพิ่มเงินเดือน หรือค่าตอบแทนพิเศษในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว การติดตามกระแสความต้องการของตลาดและปรับตัวตามเทรนด์จะช่วยให้เงินทุนหมุนเวียนดีขึ้น และลดความเสี่ยงในการขาดสภาพคล่อง อีกสิ่งที่ชาวราศีพฤษภควรระวังคือ การยืมเงินหรือให้ผู้อื่นยืมเงิน หากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์และความเครียดทางการเงินในอนาคต ด้านความรัก สำหรับคนโสดเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์และดึงดูดคนรอบข้างได้ง่าย หากคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ใหม่ การพบปะผู้คนผ่านกิจกรรมสังคมหรือกลุ่มเพื่อน จะช่วยให้คุณมีโอกาสพบคนที่มีความสนใจเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ควรสังเกตความเข้ากันได้ด้านนิสัยและทัศนคติมากกว่าการตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก ตัวอย่างเช่น คุณอาจเจอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คล้ายๆกับคุณ และสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ดีในงานอดิเรกหรือกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งอาจพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ลึกขึ้น แต่หากเจอความสัมพันธ์ที่รีบเร่งเกินไป ควรใจเย็นและค่อยๆทำความรู้จักเพื่อป้องกันความผิดหวัง สำหรับคนที่มีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจกัน การแบ่งปันความคิดเห็น การวางแผนร่วมกัน และการปรับตัวต่อความต้องการของอีกฝ่าย จะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงและราบรื่นมากขึ้น หากละเลยการพูดคุยหรือมีทัศนคติแข็งกร้าว อาจเกิดความขัดแย้งเล็กน้อย แต่ไม่รุนแรงนัก หากทั้งสองฝ่ายตั้งใจฟังและปรับตัว ทุกอย่างเช่น คู่ของคุณอาจต้องการความช่วยเหลือในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวนี้คุณสามารถแสดงความห่วงใยและให้คำปรึกษาได้ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อใจและความใกล้ชิด อีกทั้งการวางแผนกิจกรรมร่วมกัน เช่นท่องเที่ยวสั้นๆ หรือทำโปรเจกต์สนุกๆด้วยกัน จะช่วยเติมเต็มความสุข และลดความตึงเครียดจากการทำงานหรือปัญหาชีวิตประจำวัน สรุปภาพรวม โดยรวมแล้วเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีความเคลื่อนไหวทั้งด้านการงาน การเงินและความรักที่ต้องใช้ความรอบคอบ การวางแผนและการสื่อสารที่ดี การงานมีโอกาสเติบโตและสร้างความเชื่อถือ การเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคง แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักของคนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่ต้องให้ความสำคัญกับการเข้าใจและปรับตัวต่อกัน หากคุณสามารถรักษาสมดุลระหว่างการทำงาน การใช้เงิน และความสัมพันธ์ในเดือนนี้ จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้อย่างมั่นคง และยังสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับการเติบโตและความสุขในอนาคต คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นไหมครับ?